แล้วก็บอกว่า 6 สิงหา 2566 เนี่ย มันยังเหมือนเดิมเลยฮะ พี่แจ็คคุณตะ เรากำลังจะเข้าสู่ภาวะแบบนั้นอีก ภายใต้การตัดสินใจของนักการเมืองนะครับ ที่ยังรวมตัวกันไม่เสร็จ ตั้งรัฐบาลกันไม่เสร็จ ยังไม่สามารถที่จะหาทางออกให้กับประเทศได้นะครับ สุดท้ายที่เราคุยกันเมื่อคราวก่อนอาทิตย์ที่แล้วที่คุณต้าบอกว่าได้ข่าวแว่วๆว่าสุดท้ายพรรคเสียงข้างน้อยนะครับ ก็จะเข้ามาชี้นำให้พรรคอันดับ2ที่รับการเลือกตั้งเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลในทิศทางที่เขาต้องการ เนื่องจากว่ามันเป็นการจนแต้มของทางการเมือง มันจริงๆอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้เราก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องรอ 16 สิงหานะครับ ที่ศาลรัฐธรรมนูญออกมา แล้วก็สุดท้ายหลังจากนั้น ถ้าประธานสภาคุณวันมูฮัมหมัดนอมทา กำหนดวันประชุมใหม่นะครับ วันโหวตใหม่ เราก็จะรู้ว่าวันไหนนะครับ ที่จะมีการเลือกนายกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นอะไรที่อึดอัดนะฮะ อึดอัดมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะตอนนี้ภาคเอกชน สภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรม สมาคมธนาคาร กกร.เองก็นั่งมองหน้ากันแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาทางไหนกันดี แล้วตอนนี้อย่างที่บอกนะฮะ เราคงต้องชะลอการลงทุน แล้วก็ทำให้ cash flow เรานะครับ อยู่ได้เหมือนกับอยู่ในภาวะ เรากำลังจะเข้าสู่สงครามว่างั้นเถอะ อยู่ได้ในภาวะที่มันขัดสน
พี่ใหญ่ครับพี่
มันมีข่าวว่าจีลี่อ่ะจีลี่บริษัทผลิตรถใหญ่มากใน
เรา
อ๋อใหญ่มากครับ
จีน
บริษัทนี้ใหญ่มากเริ่มเลยครับ
ลงทุนในไทยแล้วเขาระงับการลงทุนแล้วนี่เขาระงับการลงทุนในไทยแล้วอะค่ะ
อ๋อ อันนี้ผมยังไม่ทราบข่าวเลย
ใช่ต้าเห็นข่าว
จีลี่ใหญ่มากนะครับ
วันศุกร์ค่ะ
จีลี่เป็นยักษ์ใหญ่มากเลย ยักษ์ใหญ่อันดับต้นๆของจีนเลยครับ
ใช่พี่ใหญ่รบกวนดูข่าวนี้สิคะจีลี่ทีแรกบอกว่าจะมาลงทุนใช่ป่ะตอนนี้รู้สึกจะระงับแล้วค่ะบอกว่าให้เหตุผลว่าเพราะสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป